สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือนนี้นะคะ เป็นภาพรวมค่ะ เข้าสู่เดือนแปดแล้วนะคะ ดวงของใครแต่ละคน ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นบ้าง สารภาพมาซะดีๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้น ไม่มีคำว่าสายค่ะ สำหรับการเริ่มต้น แต่ถ้าไม่เริ่มเลย โอ้โห มันจะเริ่มหมดปีแล้วนะคะ มันจะกลาย เขาเรียกว่ามันจะยิ่งสายลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เรามาลุกขึ้นทำอะไรใหม่ๆกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะเข้าสู่ในการพยากรณ์ดวงรายเดือนดังต่อไปนี้นะคะ มาแล้วค่ะกับดวงราศีตุลนะคะ ในกลุ่มเกณฑ์คนที่เกิดในลัคนาราศีตุล ลัคนาตุลเรียกสั้นๆแบบนี้นะคะ สามารถฟังไปด้วยกันได้กับเรื่องราวดวงภาพรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะสมพงษ์สัมพันธ์กับทุกท่านได้นะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ มากันแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะร้อยเรียงกันไปตั้งแต่ดวงการงานเนาะ การเงิน ความรัก ความรักแบ่งออกเป็นความรักคนโสดกับความรักคนมีคู่ และไปจบที่การทำบุญหนุนดวงชะตากันดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมๆในดวงของการงานกันก่อน ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ เฉลียวฉลาด การริเริ่มนะคะ ความ เขาเรียกว่าเหมือนกับคุณผ่านอะไรมาตลอดตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้คุณค่อนข้างดัดแปลงความคิดตัวเองหรือมองนอกกรอบหรือว่ามองหลายๆมุมมองอะค่ะ จนทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาอะไรไปได้นะคะ ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์การที่คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ จะบังเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่ จะตกที่นั่งของคำว่าเป็นที่ปรึกษา อ่า ดังนั้นทุกคนจะอยากจะเข้าหาคุณนะคะ เพื่อที่จะขอความรู้ ขอคำแนะนำนะคะ หรือแม้กระทั่งขอให้คุณช่วยแก้ปัญหาให้เขาหน่อยได้ไหม ดังนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยทุกคนจะมองเห็นความสำคัญของคุณ แต่มันก็ตามติดมาด้วยอะไรรู้ไหมคะ ความคาดหวังจากบุคคลรอบข้างค่ะ ดังนั้นดวงการงานของคุณในภาพรวมเจ้านายก็คาดหวังในตัวคุณ ลูกน้องนะคะก็คาดหวังในความเป็นผู้นำของคุณ และตัวคุณก็จะเกิดภาวะของความกดดันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้รู้ไว้นะคะ ในแง่มุมเนี้ยแสดงว่าคุณเป็นคนเก่งในสายตาของทุกคนและคนรอบข้างคุณนั่นเอง และคุณจะต้องจัดการความกดดันของตัวของคุณเองนะคะ ให้รับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาค่ะ แล้วก็ให้รับมือกับความคาดหวังของทุกๆคน คุณจะได้รับการเหมือนจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทจากงานที่จะต้องทำณตอนนี้เป็นงานชิ้นโบแดงแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าคุณผ่านเกณฑ์นี้เจ้านายจะสนับสนุนคุณเต็มที่อ่าหรือถ้าคุณผ่านเกณฑ์นี้ลูกน้องคุณจะพลอยสำเร็จไปด้วยเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องแบกรับนะคะ ทีนี้เราไปเจาะดวงการงานนะคะ ผู้ทำนายอาจจะไม่ได้สามารถสื่อสารครอบคลุมทุกอาชีพได้นะคะ แต่จะบอกเป็นลักษณะกว้างๆ และลองเปรียบเทียบกับงานที่คุณทำอยู่ ถ้ามันใกล้เคียงหรือว่าโป๊ะเชะเลยนะคะ ตรงมากๆ นั่นหมายถึงเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่งานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบความคิดสร้างสรรค์ การเป็นผู้นำในนวัตกรรมและแฟชั่นทั้งหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งคุณก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นกูรูผู้ล่วงรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นใครที่ทำงานในเรื่องของการให้ความรู้เปิดช่อง YouTube นะคะ หรือว่าทำอะไรเปิดคลิปสร้างคลิปให้ความรู้คุณจะมีคนรู้จักมากขึ้นและแชร์ขึ้นนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเปรี้ยงหรือว่าดังขึ้นในเดือนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นเหมือนที่ปรึกษาสร้างผลงานอะไรออกมาใหม่ๆนะคะ มีคนเข้ามาสนับสนุนผลงานวิจัยของคุณก็มีเกณฑ์เป็นไปได้หมดนะคะ คุณจะเป็นกูรูในหลายๆเรื่องนะคะ รวมถึงการเป็นผู้นำคนด้วยนะทีนี้จุดเด่นหลักๆของคุณนะคะ ด้วยความที่คุณเนี่ยมีศักยภาพนะ ในความรอบรู้สารพัดรวมถึงประสบการณ์ที่สะสมมานะคะ จึงค่อนข้างเด่นในงานของการที่ได้ออกสื่อนะคะ การได้แสดงองค์ความรู้ การสร้างคลิป การเป็นยูทูบเบอร์ การ present งานที่เฉียบคมนะคะ หรือการเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยม การเป็นนักวางแผน นักเจรจา นักต่อรอง อาชีพใดๆก็ตามที่เกี่ยวแบบนี้นะคะ นักเจรจา นักต่อรอง นักวางแผน นักวางกลยุทธ์นะคะ ผู้ออกแบบที่ปรึกษาโครงการนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่วางแผนการตลาด ความคิดสร้างสรรค์ การวางแผนเกี่ยวกับโฆษณาแต่ละตัว แต่ละ product นะคะ หรือการออกแบบโลโก้สินค้าเนี่ยค่ะ อยู่ในกลุ่มแบบเนี้ยที่ใช้ศักยภาพองค์ความรู้รอบๆตัว การวิเคราะห์ข่าว หรือว่าการออกมาวิเคราะห์เรื่องของตลาดหุ้น การออกมาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองเนี่ยแหละค่ะ คือกูรูในแต่ละด้านเนี่ยนะคะ จะมีความเด่นดัง มี มีชื่อเสียง หรือเขาเรียกว่ามีคนรู้จักมากน้อยขึ้นอยู่กับศักยภาพของคุณน่ะนะคะ แต่ถือว่าดวงเปลี่ยนไปในทิศทางที่คนน่ะค่อนข้างเห็นคุณมี มีองค์ความรู้ที่ดีแล้วก็อยากที่จะมาโต้ตอบกับคุณเป็นประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนี่แหละคือลักษณะงานที่พูดไปแล้ว มาอีกกลุ่มงานหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มงานหนึ่งก็อาจจะเป็นด้านการ เกี่ยวกับเรื่องของ ครูบาอาจารย์อ่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นองค์ความรู้นะคะ ครูบาอาจารย์ การเป็นผู้ทรงศีลนะคะ เป็นนักบวชนักพรตนะคะ เป็นอาจารย์ เป็นนักวิจัยนะคะ หรือว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วนะ ดวงของคนที่อยู่ราศีเนี้ย ยิ่งขอใช้คำนี้นะ ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งอาวุโสยิ่งเก๋า พวกคุณน่ะ อย่า อย่าคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คุณนะ ที่อยู่ราศีนี้ หรือว่าตัวของคุณเองที่ฟังคลิปแม่หมออยู่นี้นะ อย่ามองว่าคุณหมดไฟ ทุกคนจะหันมาสปอตไลท์มาทางพวกคุณนะ และขอองค์ความรู้ ใครเป็นกูรูด้านประวัติศาสตร์ ใครเป็นกูรูด้าน ศิลปะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะ เอาจริงๆ คุณทำคลิปออกมาเหอะ มันเป็นจังหวะดวงที่พุ่งด้านนี้ อย่าปล่อยให้ศักยภาพองค์ความรู้ของคุณเนี่ยมันไหลไปตามอายุคุณนะ คุณทำคลิปให้ลูกหลานเปิดคลิปได้เลยนะคะ หรือถ้าวัยรุ่นเนี่ยกำลังที่อยากจะกำลังเติบโตในสายงาน หรือว่ากำลังจะ present อะไรทำเหมือนไดอารี่โชว์ไปได้เลยนะคะ มันจะสร้างชื่อสร้างเม็ดเงินทำพอร์ต สมมติคุณกำลังลงทุนทำพอร์ตโชว์ไปเลยว่าเดี๋ยวเติบโตไปด้วยกันนะ จะมีคนตามเหมือนกัน ดังนั้นภาพรวมตอนนี้นะคะ คือการใช้ความรู้ความสามารถที่เป็นกูรูของคุณ งานลักษณะบอกไปแล้ว สายครูบาอาจารย์ สายการปกครองนะคะ สายวิเคราะห์นะคะ สาย Data สายโปรแกรมเมอร์ สายการเขียนโค้ด จะค่อนข้างเด่นในเดือนนี้นะคะ นักวิชาการนะคะ นักคณิตศาสตร์ นักประกันภัย นักวิเคราะห์ตัวเลข โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณมากๆนะคะ และอีกกลุ่มลักษณะอาชีพหนึ่งนะคะ เป็น อาชีพที่เกี่ยวกับด้านของสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สัตวแพทย์นะคะ โรงพยาบาลสัตว์นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยเกี่ยวกับสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ อุปกรณ์ยารักษาโรคนะคะ เสื้อน้องหมาน้องแมวนะคะ ยาสระผมน้องหมาน้องแมว น้องอะไรสัตว์เลี้ยงทุกประเภทนะคะ ช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ทั้งลูกค้าที่มาในในมุมของ น้องหมาน้องแมวป่วยอะไรแบบนี้นะคะ มีการดูแลรักษานะคะ คือคนป่วยเข้ามาหาคุณน่ะ มันก็คือ คือเขาก็คือลูกค้าถูกไหม ดังนั้นพวกคุณขอให้เปิดร้านนะคะ ขอให้เวลคัมดีๆเลย ขอยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวทุกรูปแบบที่เกี่ยวพันกับตัวสินค้า โดยเฉพาะสินค้าต่างๆที่ผลิตมาเพื่อเขาอะนะคะ จะเข้าสู่ช่วงของเขาเรียกว่ายอดดีขึ้น มีลูกค้าเข้าหาหมอมากขึ้น มาฉีดวัคซีนสุนัขบ้างแหละ มามารักษาอาการป่วยของน้องหมาน้องแมวบ้างแหละนะคะ น้องปลาน้องอะไรโอ้ยได้หมดเลย ดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ากระเตื้องของยอดที่เข้ามานะคะสายการปกครองสายบริหารทั้งหมดเลย นักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการนะคะ จะเข้ามาค่อนข้างมีบทบาทนะคะ คนทำงานในวิเคราะห์สายแบงค์นะคะ สาย Data สาย Record ต่างๆนะคะ ก็จะมีอิทธิพล คุณสังเกตได้เลย คนที่กำลังมาพูดอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นสายเชิงกูรู เพราะฉะนั้นคนราศีตุลเนี่ยจะทำออกมาแล้วมีชื่อเสียงมากกว่าราศีอื่นนะคะอ่ะก็ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณแล้วนะคะ นี่บอกลักษณะอาชีพไปหมดแล้วนะ แต่อาจจะพูดไม่หมดเอาเป็นว่าใครมีลักษณะใกล้เคียงแบบนี้ลุยค่ะ คนทำงานสายกินเงินเดือนล่ะคะข้าราชการเอ่ยนะคะ รัฐวิสาหกิจเอ่ยยังไม่มีอะไรก้าวกระโดด แต่คุณจะมีช่องทางอาชีพเสริม ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถคุณก็สามารถเปิดช่อง แล้วก็นั่งพูดนั่งคุย ก็จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นอ่ะลองคิดดูว่าอยากจะลองทำหรือเปล่า ทีนี้เรามาด้านการเงินกันบ้างนะคะ ภาพรวมความเงิน การเงินน่ะนะคะ ด้วยความศักยภาพของคุณในช่วงนี้นะคะ เบ่งบานด้านความรู้ เพราะฉะนั้นความเก๋าเกม ความเป็นผู้ชำนาญก็จะส่งสัญญาณทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินตรงนี้ต้องวางแผนและบวกกับคุณแหม ดูข่าวต่างประเทศสงครามสู้รบอะไรไปหมดเลย ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณวางแผนเก็บเงินมากกว่าปกติวางแผนเก็บเงินยาวไปถึงวัยเกษียณอีก วางแผนเก็บเงินหนักหนาสาหัสเลย ดังนั้นนะคะ ดวงของคุณราศีนี้จะเน้นเก็บเงินเป็นหลักนะคะ มีหนี้สินวางแผนที่จะปิดหนี้ แล้วก็อยากจะให้ปิด ใครมีหนี้บัตรเครดิตพยายามจะรวมบัตรแล้วก็จะปิดนะคะ บางใบให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ รู้ว่ารถเก่าก็ยังไม่อยากจ่าย เอาเน้นซ่อมไปก่อนนะคะ ดังนั้นราศีนี้นะคะ ในเดือนนี้เป็นราศีตึงหนืดค่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นดวงประหยัดวางแผนการเงินนะคะ และเป็นคนที่จะไม่ค่อยใช้จ่ายมากสักเท่าไหร่ และเป็นคนที่จะไม่ให้ใครยืมเงินด้วยนะคะ อะไรที่สุ่มเสี่ยงก็จะไม่ไม่ไม่พยายามที่จะสร้างหนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วว่ารายจ่ายล่ะเออในเมื่อเราประหยัดอย่างนี้จะมีรายจ่ายไหมรายจ่ายมาจากหนี้ที่หมุนเวียนอยู่แล้วค่ะ ที่คุณพยายามที่จะปิดมัน และพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านให้ได้ ดังนั้นหนี้ก็จะเป็นหนี้เดิมๆที่เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรของคุณนะคะ ก็ยังเคลียร์ไม่ได้ยังปิดไม่ไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่ามันเบาบางลงนะคะ มันเบาบางลง คุณอาจจะวางแผนนะ หรือบางคนอาจจะโชคดีได้ปิดเดือนนี้แหละค่ะ ปิดหนี้สินบางใบได้ก็มีเกณฑ์ปิดได้เดือนนี้นะคะ แต่ก็ระมัดระวังหนี้ก็ยังหมุนเวียนอยู่นะคะอย่าไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดแต่ก็ยากแหละ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณเป็นคนที่ตอนนี้จะพยายามที่จะวางแผนการเงินอย่างดีรู้สึกกังวลใจ คุณค่อนข้างกังวลใจภาพรวมมากกว่า คุณกลัวว่าตอนแก่ไม่มีเงินใช้ประมาณนี้แหละนะคะ เขาเรียกสายวิชาการเข้านะ <laughs> เข้าโหมดสายวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ ถามว่าโชคลาภเด่นไหม คงต้องบอกแบบนี้นะคะ เป็นปีที่โชคลาภของคุณนะนะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย และโชคลาภของคุณมาจากผู้อาวุโส อายุคนแก่นะคะ อายุบรรพบุรุษหรือว่าบางบางบ้านนะคะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ บางบ้านอาจจะมีเกณฑ์งานขาวดำของบรรพบุรุษก็อาจจะมีเกณฑ์ตรงอายุให้โชคนะคะ อันนี้พูดไปไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ เออไม่ต้องมาดราม่ามางอนกันเด้อ ไปต่อค่ะ เรามาดูด้านของความรักกันบ้างบอกแล้วนะ ความรักจะแยกเป็นความรักคนโสดกับความรักคนมีคู่ เอาเริ่มที่คนโสดกันก่อนนะจ๊ะ ปีนี้เออไม่ใช่ปีนี้ เดือนนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีแนวโน้มว่าเดือนนี้นะ ด้วยความที่สายคงแก่เรียนเนาะ สายคิดเยอะนะคะ แล้วก็สายโฟกัสที่การเงินเนาะ ดังนั้นภาพรวมเดือนนี้คนโสดมักจะไม่ค่อยทวินหาโหยหาความรักสักเท่าไหร่ ต่อให้เหงาก็มีเรื่องอื่นให้ทำอย่างมีความสุข รักตัวเองมากกว่าที่จะมีคนอื่นเข้ามาแชร์ เพราะกลัวว่าจะได้แล้วไม่ดี แล้วบางทีขี้หงุดหงิดด้วย คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วย ดังนั้นเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ความโสดเนี่ยคุณก็ยังกอดเอาไว้เหนียวแน่นพอสมควรนะคะ อาจจะมาจากความเขาเรียกว่ากลัวว่าจะได้ไม่ดีกับเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนกับว่ามาหวังผลประโยชน์หรือเปล่า แล้วมาตรฐานในการเลือกคู่ของคุณอ่ะก็มีเกณฑ์ด้วยไม่ผิดนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งมาตรฐานในการเลือกคู่คุณนะ มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ มันการกลั่นกรองนะ อืม ก็อาจจะยังไม่มีคนที่ใช่ในเวลานี้นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็เน้นเป็นการพูดคุยค่ะ ยังไม่มีใครเป็นตัวจริงของคุณได้หรอก เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงของการดูดู บางคนขี้เกียจดูก็คือกอดความโสดไว้เหนียวแน่นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านของความรักกันบ้างนะคะ เดือนนี้ ในความรักนะคะ บอกแล้วดวงภาวะผู้นำมันขึ้นนะคะ ไม่ว่าบ้านของใครความรักคู่ใดชายเป็นผู้นำหรือหญิงเป็นผู้นำใดๆก็ตามนะคะ เหมือนจะมีการเกื้อกูล มีการอุปถัมภ์กันนะคะ มีการพูดคุย ใครที่ทะเลาะกันอยู่ก็จะมีเหมือนการพูดคุยอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็ปรับความเข้าใจได้ แต่อย่างอีกในหนึ่งที่ตรงกันข้ามแบบเหรียญมีสองด้านเลยนะ คือใครที่ทะเลาะกันอยู่คู่รักคู่ครองหรือคู่แต่งงานที่ทะเลาะกันแบบโอ้โหไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวที่จะอยู่ด้วยกัน ก็จะมีเกณฑ์สิ้นสุดในเดือนนี้เช่นเดียวกัน เพราะด้วยเหตุและผล ที่มันไปกันไม่ได้จริงๆนะคะ ยื้อกันมาแล้วก็สุดท้ายก็จะจบด้วยเหตุและผลที่เราต่างคนต่างยอมในเหตุและผลของกันและกัน เขาเรียกว่าเหตุและผลอ่ะมันจะทำให้สถานการณ์อ่ะจากตึงเครียดกลายเป็นว่าเออมันก็ต้องเป็นตามนี้แหละนะคะ ดังนั้นมันจะมีสองแบบนะ งอนกัน นะคะ แค่งอนกันก็จะมีเกณฑ์ใช้เหตุผลปรับความเข้าใจ แต่ถ้าไม่ไหวแล้วบางคู่ที่เหมือนระหองระแหงแล้วก็หมดไฟที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว ก็จะมีเกณฑ์ยอมจำนนด้วยเหตุและผลแล้วก็สิ้นสุดกันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นอารมณ์และความรู้สึกนี้ ส่วนใครที่มีบุตรยากตั้งใจจะมีบุตรมีข่าวดีค่ะ รอบนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ และใครที่ เอ่อมีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือใครที่วางแผนนะคะ ที่อยากจะไปใช้ชีวิตในต่างแดน หรืออยากจะมีแฟนชาวต่างชาติต่างภาษาก็มีเกณฑ์ได้คู่หรือว่าคู่ของใครอาจจะมีเกณฑ์ไปโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนถาวรก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยในบางครอบครัวแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการกลั่นกรองที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เรามาเจาะกันด้านสุขภาพกันสักเล็กน้อยนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ สุขภาพจริงๆแล้วอะภาพรวมก็คือ ถ้ามีอะไรก็หาหมอนะคะ แต่ว่าคนเดือนนี้นะคะ เดือนนี้คุณจะมีเรื่องของอาการเกี่ยวกับความการใช้ความคิดเยอะไงคะ ก็อาจจะมีความกดดันก็ด้วยนะ ก็อาจจะเป็นความเครียดความคิดมากนะคะ ส่งผลนะคะทำให้เรากังวลในภาพรวมต่างๆ ร่างกายมันก็รับรู้ได้นะคะ ดังนั้นระมัดระวังเรื่องของการนอนไม่หลับหรือนอนไม่อิ่มนะคะ หรือว่าความคิดความกดดัน ความวิตกกังวลจนส่งผลให้ ร่างกายเรารวนได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังความเครียดเท่านั้นเองนะคะ ส่วนการทำบุญหนุนดวงชะตาทำแบบทุกแบบได้ดีหมดเลยค่ะ แต่ถ้าคุณอยากทำแบบไหนก็เอาที่คุณสบายใจได้เลยนะคะ อืม จริงๆแล้วอะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้คุณ เอ่อ ไปไหว้พระปางนาคปรกนะคะ พระปางนาคปรกนะคะ อาจจะช่วยทำให้หนุนดวงชะตาหรือว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ นี่คือภาพรวมดวงของคุณในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ นี่คือภาพรวมเท่านั้น คุณผ่านมาแล้วคุณก็จะผ่านไป แล้วคุณก็จะไปนับเขาดาว แล้วก็จะไปเริ่มต้นปีใหม่ คุณแกร่งขึ้นทุกเดือนทุกวันทุกเวลาคุณแกร่งมากมายค่ะ ดังนั้นเดือนนี้ก็จะผ่านไปเดือนหน้าก็จะเข้ามา ไม่มีอะไรที่อยู่คงทนถาวร สุขก็เช่นกัน ทุกข์ก็เช่นกัน ไม่มีอะไรคงทนถาวรค่ะ คุณต้องผ่านมันไปทั้งหมดอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ แชร์คลิปนี้เป็นค่าครู ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านผ่านทุกเรื่องราวที่เป็นทั้งสุขและทุกข์ได้อย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ